สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทางบ้านแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็เจอกับคุณครูกวางเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์บายครูกวางค่ะ บ้านตลิ่งสูงสคูลสปปนราธิวาสเขตสองนะคะ วันนี้นะคะครูกวางนะคะจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลลบที่มีการกระจายนะคะ กระจายยังไงนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมกันนะคะ หลังจากที่เรียนศึกษาเรียนรู้เสร็จแล้วนะคะครูกวางก็ฝากนักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดหน้า หกสิบหก ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ลงไปที่หน้าที่ว่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์นะคะครูกวางจะรอชมนะคะ รอชมนักเรียนนะคะ เข้าใจที่ครูกวางสอนหรือเปล่า แล้วก็ทำได้หรือเปล่านะคะ ค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะกำลังระบาดนะคะ มีโรคระบาด อยากฝากให้นักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองทางบ้านทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาดูการลบที่มีการกระจายนะคะ ดูตัวอย่างเลยนะคะอ่าตัวตั้งก็คือ สามร้อยสี่สิบแปด นะคะ การดำเนินการคือการลบนะคะกับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คือตัวลบนะคะ แล้วก็เท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่าในหน้าแรกนี้นะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า หกสิบสี่ นะคะเดี๋ยวเราจะทำมาพร้อมๆกันเลยนะคะอ่าดูนะคะ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะ เขาเขียนจำนวนหลักมาให้นะคะจำนวนหลักมาให้แล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เอาตัวตั้งนะคะ มาใส่ตรงหลักใช่ไหมคะอ่าตัวดูนะคะแปดในหลักร้อยนะคะ ก็ใส่เอาแปดในหลักหน่วยนะคะ ก็ใส่ตรงหลักหน่วยนะคะสี่ในหลักสิบใส่ตรงหลักสิบนะคะสามในหลักร้อยใส่ตรงหลักร้อยเห็นไหมเอ่ยนะคะ ต่อไปตัวลบนะคะเขียนเครื่องหมายลบนะคะเจ็ดในหลักหน่วยใส่ตรงหลักหน่วยนะคะหกในหลักสิบใส่ตรงหลักสิบแล้วก็หนึ่งในหลักร้อยใส่ตรงหลักร้อย มองเห็นกันไหมคะ อ่าเมื่อใส่เสร็จเขาก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะแล้วก็ดำเนินการลบเลยค่ะแปดลบเจ็ดเหลือหนึ่งใช่ไหมคะสี่ลบหกเป็นไงคะ จะสังเกตเห็นว่านะคะตัวตั้งนะคะน้อยกว่าตัวลบนะคะอย่างเช่นเรามีเงินอยู่สี่บาทจะไปซื้อขนมหกบาทได้ไหมเอ่ยอ่าแม่ค้าเขาก็ไม่ให้ใช่ไหมคะฉะนั้นเราก็ต้องไปยืมคนอื่นนะคะก็ยืมหลักถัดไปนั่นเองนะคะถ้าเราลบหลักสิบนะคะก็ไปยืมหลักร้อยถ้าลบหลักหน่วยไม่ได้ก็ไปลบยืมหลักสิบประมาณนี้นะคะลบหลักถัดไปนะคะตรงนี้ลบหลักสิบนะคะสี่ลบหกลบไม่ได้ใช่ไหมคะก็ต้องไปยืมหลักร้อยนะคะตรงนี้นะคะจากหลักร้อยตรงนี้มีอยู่สามเริ่มยืมมาหนึ่งใช่ไหมคะก็จะเหลือสองนะคะตรงนี้ก็จะกลายเป็นสิบสี่นะคะสิบสี่ลบหกเหลือเท่าไหร่คะ อ่าเหลือแปดใช่ไหมคะแล้วลบหลักร้อยต่อไปสองลบหนึ่งก็ได้เท่ากับหนึ่งฉะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ อ่าทีนี้มาดูตัวอย่างเลยนะคะ อ่าตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ มองเห็นกันไหมเอ่ย อ่า ดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งตัวตั้งของคุณครูนะคะ สองร้อยห้าสิบสี่ อ่า ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลบกับ สามสิบแปด นะคะ อ่า หลักร้อยตรงนี้ไม่มีนะคะ อ่า เริ่มนะคะ สี่ลบแปด ค่ะ สี่ลบแปด นักเรียนสังเกตเห็นว่าตัวตั้งเป็นไงคะ น้อยกว่าตัวลบใช่ไหมคะ ถ้าน้อยกว่าตัวลบก็ต้องไปยืมหลักถัดไปนะคะ คือยืมหลักสิบนะคะ มันไม่สามารถจะลบได้ ยืมหลักสิบ ตรงนี้จากห้าก็เหลือสี่ ตรงนี้กลายเป็น สิบสี่ นั่นเองนะคะ สิบสี่ลบแปด เหลือเท่าไหร่คะ อ่า สิบสี่ลบแปด เหลือ หก นั่นเองนะคะ อ่า เอาแปดไว้ในใจ นับไปจนถึง สิบสี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก็คือหกนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ลบหลักสิบ สี่ลบสาม ตรงนี้มันก็จะเหลือสี่แล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่ห้าแล้วนะ เราขีดทิ้งแล้ว เพราะเราไม่เอาแล้ว ห้า สี่ลบสาม เหลือหนึ่งนะคะ ตรงนี้สองก็ดึงลงมาเลย ฉะนั้นคำตอบก็คือ สองร้อยสิบหก นั่นเองค่ะ อ่า มาดูข้อที่สองต่อนะคะ ตัวตั้ง เจ็ดร้อยสิบสี่ นะคะ อ่า ใส่ตรงหลักนะคะ ลบกับ แปดสิบเอ็ด นะคะ ใส่ตรงหลัก หลักหน่วย หลักสิบ อ่า หลักร้อยไม่มีนะคะ ต่อไปมาดูเลยนะคะ สี่ลบหนึ่งได้เท่าไหร่คะ อ่า สี่ลบหนึ่งได้ สาม นั่นเองนะคะ หนึ่งลบแปด ค่ะ อ่า สังเกตว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ลบไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ต้องไปยืม เจ็ด ตรงนี้เหลือ หก ใช่ไหมคะ ตรงนี้กลายเป็น สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ สิบเอ็ด ลบแปด เหลือเท่าไหร่คะ อ่า เอาแปดไว้ในใจ นับไปจนถึง สิบเอ็ด ค่ะ แปด แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด เหลือเท่าไหร่คะ อ่า สาม นั่นเองนะคะ ต่อไป หก ตรงนี้ไม่มีให้ลบใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็ดึง หก ลงมาเลย ฉะนั้นคำตอบของเราคือ หกร้อยสามสิบสาม นั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูข้อต่อไปเลยนะคะ อ่ะ ตัวตั้ง สี่ร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ใส่ตรงหลักหน่วยนะคะ ลบกับ สองร้อยหกสิบสาม นะคะ เมื่อตั้งตรงหลักแล้วเริ่มลบจากหลักหน่วยก่อนเลยค่ะ เก้าลบสาม เหลือ อ่า เหลือ หก นั่นเองนะคะ ลบหลักหน่วยเสร็จ ลบหลักสิบต่อเลยนะคะ สี่ลบหก เหลือเท่าไหร่คะ อ่า ลบไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่า สี่ น้อยกว่า หก ฉะนั้นต้องไปยืมหลักถัดไป ก็คือหลักร้อยจาก สี่ ก็เหลือ สาม ตรงนี้กลายเป็น สิบสี่ ใช่ไหมคะ สิบสี่ ลบหก เหลือเท่าไหร่คะ อ่า เหลือ แปด ใช่ไหมคะ สามลบสอง ก็เหลือ หนึ่ง ฉะนั้นคำตอบคือ หนึ่งร้อยแปดสิบหก นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่นะคะ อ่ะ แปดร้อยเจ็ดสิบ ลบ สี่ร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่ะ เมื่อตั้งตรงหลักแล้วก็เริ่มลบจากหลักหน่วยนะคะ เราไปหลักสิบ แล้วไปหลักร้อยนั่นเองนะคะ ศูนย์ลบห้าค่ะ ลบไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะศูนย์น้อยกว่าห้านะคะ ฉะนั้นต้องไปยืมหลักถัดไปนะคะ คือหลักสิบจากเจ็ดก็เหลือหกนะคะ ตรงนี้ก็กลายเป็น สิบ นั่นเองค่ะ เพราะยืมมาหนึ่งสิบนะคะ อ่ะ สิบลบห้าเหลือห้าใช่ไหมคะ หกลบหกเหลือ อ่า ลบได้ไหมคะ ลบได้นะคะ หกลบหกเหลือศูนย์นะคะ แปดลบสี่ค่ะ เหลือ อ่า สี่นั่นเอง ฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ สี่ ร้อยห้า นั่นเองค่ะ อ่านักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าถัดไปเลยนะคะหน้าถัดจากหกสิบสี่ก็จะเป็นหน้า หกสิบห้า นั่นเองนะคะ อ่าดูหน้าหกสิบห้านะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำข้อหนึ่งเลยนะคะส่วนตัวอย่างเดี๋ยวนักเรียนไปดูเองนะคะ อ่าดูข้อที่หนึ่งนะคะ อ่าตัวตั้งนะคะตัวตั้งตรงนี้จะไม่มีคำว่าหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยมาให้แล้วนะคะ เราจะดำเนินการลบเลยนะคะสามลบเก้าได้เท่าไหร่คะอ่าลบไม่ได้ใช่ไหมคะฉะนั้นลบไม่ได้หลักหน่วยลบไม่ได้ก็ไปยืมหลักสิบนะคะหลักสิบมีอยู่สามหลักหน่วยยืมมาหนึ่งก็จะเหลือสองนะคะตรงนี้ก็กลายเป็นสิบสาม สิบสามลบเก้าค่ะได้เท่าไหร่คะอ่าเอาเก้าไว้ในใจนับไปจนถึงสิบสามค่ะเก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเหลือเท่าไหร่คะ อ่าสี่นั่นเองนะคะสองลบสองเหลือศูนย์นะคะสองตรงนี้ก็ดึงลงมาตอบสองร้อยสี่เลยค่ะ อ่ามาดูฝั่งนี้นะคะข้อที่สองนะคะแปดลบสองนะคะลบหลักหน่วยก่อนเลยแปดลบสองค่ะเหลือเท่าไหร่คะ อ่าเหลือหกนะคะสี่ลบแปดค่ะ ลบไม่ได้ใช่ไหมคะฉะนั้นยืมหลักถัดไปจากเจ็ดก็เหลือหกตรงนี้กลายเป็นสิบสี่นะคะสิบสี่ลบแปดเหลือเท่าไหร่คะ อ่าเหลือหกนะคะตรงนี้หกก็ดึงลงมาฉะนั้นตอบหกร้อยหกสิบหก โอเคไหมคะ อ่ามาดูข้อที่ต่อไปเลย อ่าข้อที่สามนะคะหกร้อยสี่สิบเอ็ดลบกับสี่ร้อยเก้าสิบนะคะหนึ่งลบศูนย์เหลือ หนึ่งนั่นเองนะคะสี่ลบเก้า ได้เท่าไหร่คะอ่าลบไม่ได้ใช่ไหมคะฉะนั้นต้องไปยืมหลักถัดไปยืมหกตรงนี้เหลือห้าใช่ไหมคะตรงนี้กลายเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบเก้าเหลือ ห้านั่นเองนะคะห้าลบสี่ก็เหลือ หนึ่งฉะนั้นคำตอบคือหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ อ่าต่อไปดูข้อสี่นะคะสี่ร้อยห้าสิบสองลบสองร้อยสามสิบเก้านะคะสองลบเก้าได้เท่าไหร่คะ อ่าลบไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะสองน้อยกว่าเก้านะคะฉะนั้นต้องไปยืมหลักถัดไปไปยืมห้านั่นเองจากห้าเหลือสี่ตรงนี้กลายเป็นสิบสองนะคะสิบสองลบเก้าเหลือเท่าไหร่คะเก้าไว้ในใจเก้าแล้วก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสองเท่าไหร่คะอ่าสามนั่นเองนะคะสี่ลบสามก็เหลือ หนึ่งนะคะสี่ลบสองก็เหลือสองคำตอบคือสองร้อยสิบสามนั่นเองนะคะ โอเคไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเอาดูข้อที่ห้าต่อนะคะ เก้าร้อยสิบค่ะลบกับหนึ่งร้อยเก้าสิบ ศูนย์ลบศูนย์ก็เหลือศูนย์นะคะหนึ่งลบเก้า อ่าลบไม่ได้ใช่ไหมคะยืมหลักถัดไปจากเก้าตรงนี้เหลือแปดตรงนี้กลายเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดลบเก้าเหลือ สองนั่นเองนะคะแปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดฉะนั้นคำตอบก็คือเจ็ดร้อย ยี่สิบนะคะ อ่าต่อไป ห้าร้อยเก้าสิบแปดลบห้าร้อยสามสิบเก้านะคะ เมื่อตั้งตรงหลักแล้วลบหลักหน่วยก่อนเลยแปดลบเก้าได้เท่าไหร่คะ อ่าแปดน้อยกว่าเก้าลบไม่ได้อีกแล้วใช่ไหมคะฉันไปยืมเก้าตรงนี้เหลือแปดตรงนี้กลายเป็นสิบแปดนะคะสิบแปดลบเก้าเหลือ เก้านั่นเองนะคะแปดลบสามก็เหลือห้านะคะห้าลบห้าเหลือศูนย์ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือห้าสิบเก้า โอเคนะคะอ่า เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะให้นักเรียนนะคะเปิดไปหน้าที่หกสิบหกนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าหกสิบหกนะคะมีทั้งหมดหกข้อนะคะโดยนะคะนักเรียนนะคะมาดูข้อหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำข้อหนึ่งให้ดูตัวตั้งคือสี่ร้อยแปดใช่ไหมคะลบกับหกสิบแปดอ่ะตั้งให้ตรงหลักนะคะ ตรงนี้หลักร้อยไม่มีนะคะหลักร้อยไม่มีมีแต่หลักสิบกับหลักหน่วยตั้งให้ตรงหลักนะคะต่อไปแปดลบแปดเหลือเท่าไหร่คะ อ่าเหลือศูนย์ใช่ไหมคะศูนย์ลบหกได้เท่าไหร่คะ อ่าลบไม่ได้ใช่ไหมคะก็ต้องไปยืมหลักถัดไปตรงนี้เหลือสามตรงนี้กลายเป็นสิบ นะคะ อ่ะสิบลบหกเหลือ สี่นั่นเองนะคะ อ่ะสามก็ดึงลงมาใช่ไหมคะเพราะตรงนี้ไม่มีใครกลัวหลงหลักก็ใส่ศูนย์ได้เลยนะคะ อ่ะกลัวหลงหลักก็ใส่ศูนย์ได้เลยฉะนั้นตรงนี้คำตอบก็คือสามร้อยสี่สิบนะคะข้อสองถึงข้อหกนะคะให้นักเรียนทำเองนะคะทำเสร็จแล้วนะคะเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์คุณครูได้ตรวจนะคะอ่านะคะวันนี้คุณครูกวางก็ฝากไว้แค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ